สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดูสาย Honda อีกแล้วนะครับ NSR ตากลมนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสุดมากๆนะครับ อะไหล่จัดเต็มเลย ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ NSR ตากลมคันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี หกห้า นะครับ สีแดงขาวตรงเล่มนะครับ เป็นแดงขาวปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ตรงรุ่นเลย ภาษีขาดแค่ สอง ปีนะครับ ยังต่อได้ นี้มีการจัดสภาพมาแล้วนะครับ อะไหล่เบิกแท้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ของที่ใส่ไปนี่ถือว่าสุดมากๆนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ ลองดูนะครับ งานสีนะครับ อ่าเรามาดูชุดสีก่อนเลย ชุดสีนี้เป็นแท้เบิกใหม่นะครับ สีแดงขาวตรงเล่มของเขาเลยนะครับ เบิกแท้ใหม่โดยเฉพาะชิ้นท้าย ชิ้นท้ายจะมีชิ้นนี้นะครับ มีตรงนี้ แล้วก็นี่ด้านหลังนะครับ ประมาณ สี่ห้า ชิ้นนี่คือแท้ใหม่นะครับ เบิกแท้ใหม่ แต่ว่ามันไม่มีให้เบิกแล้วนะ แต่ว่าเจ้าของเขาไปหาได้ ไม่มีแตกหักเลยนะครับ ชิ้นท้ายที่เบิกมาใหม่ก็คือสีตรงเล่ม เออสีตรงตรงตรงเล่มตรงสีตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ เป็นแดงขาวตัวแรก ทีนี้เบิกแท้ใหม่ แล้วก็มีบังหม้อน้ำซ้ายขวานะครับ เบิกแท้ใหม่ แล้วก็หน้ากากนะครับ แท้ใหม่หาไม่ได้แล้วนะครับ มันยกเลิกการผลิตไปแล้ว สิ่งที่ไม่ได้เบิกแท้ใหม่ก็จะมีถังน้ำมันนะครับทำสีแล้วก็อกด้านล่างนะครับ เป็นอกแท้ซ่อมทำสี อ่า นี่นะ ถือว่าสวยงามมากๆ ส่วนที่เห็นเป็นล้อโตนี่นะครับ เป็นล้อของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ มันสามารถใส่ยางใหญ่ได้นะครับ แม็กมันกว้างแล้วมันดูแบบมีมิตินะครับ ยางหน้าก็ เก้าสิบ แปดสิบ นะครับ ถือว่าไม่ใหญ่มาก ยางหลังก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ เป็นยางของ อาร์ ซี ไอ แซด เอส นะครับ ชุดสีผมให้ไปประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อาจจะมีรอยพวกขนแมวขีดข่วนนี่ฮะ เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะฮะ สวยเงา อ่า ระบบไฟครบนะครับ อ่า อ่า ไฟหน้า แอล อี ดี ด้วยฮะ ตามทรงอะไรติดหมดนะครับ มีแผ่นเพจ NSR ชุดหน้าที่เห็นอยู่นี่เป็นชุดหน้าของ ซี บี อาร์ อ่า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ยกมาชุดแผงคอเลย มันไม่สามารถเอามาจับใส่ได้นะ มันต้องแปลงนะครับ แปลงแกน แปลงแกนคอ ตรงนี้นะครับ แกนคอที่ใส่เข้าไปในโครง แปลงสวิตช์กุญแจนะครับ เพราะสวิตช์กุญแจไม่เหมือนกัน อ่า มาทั้งแฮนด์มันขับสบายนะครับ แฮนด์มันจะค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าแกนโช้คของ ซี บี อาร์ กับ NSR นี่มันเท่ากัน อ่า ยกมาทั้งชุดเลย ถือว่าสวยงามมากๆ แล้วก็มา นี่นะครับปั๊มเบรกก้านเหรียญของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อ่าอันนี้ก็เบิกใหม่นะครับเบิกเบรกแบบหนึบๆเลยนะครับเบิกมายกคู่เลยนะครับ พร้อมมือคลัตช์ก้านเหรียญอ่า นี่นะเห็นไหมฮะอ่า ประมาณนี้ นี่นะบางคงบางโคนหน้านี่ของ ซี บี อาร์ หมดเลย แล้วก็มาด้วยปั๊มเมาส์ Nissin แท้เบิกนะครับ ขางานสร้างตัวนี้สวยงามมากๆนะครับเป็นแบบ กัดลาย ซี เอ็น ซี มาเลยนะฮะเนี่ยขามันสวยงามมาก นะครับตัวนี้เบิกใหม่หลายพันนะครับแล้วก็ สร้างขาใหม่เป็นพันนะ นี่ชุดหน้าของ ซี บี อาร์ ล้อแม็กนะครับมันจะกว้างๆยางก็เก้าสิบ แปดสิบของ ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส นะครับดอกยังเหลือเยอะแต่ก็นะครับยางยี่ห้อนี้พอผ่านไปสักปีสองปีก็เริ่มแตกลายงา แต่ว่ายังใช้ได้นะครับ เนี่ยเครื่องยนต์แห้งๆนะครับหม้อน้ำเดิมนะครับหม้อน้ำผ่าล้างนะความร้อนปกติ เรามาดูชุดหลังกันบ้างนี่ที่เห็นสวิงอาร์มโค้งๆนี่ อ่าแน่นอนครับสวิงอาร์มของ อาร์ จี Gamma นะครับอันนี้ไม่สามารถจับใส่ได้นะครับต้องแปลงนะครับ นี่แปลงมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่เป็นปั๊ม Nissin ห้อยล่างนะครับอันนี้ก็เบิกใหม่นะครับระบบเบรกดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ยล้อหลังของ ซี บี อาร์ ด้านหลังนี่คือกว้างมากนะครับใส่ยางแบบ มันดูแบบบึกบึนดูมีมิตินะครับ อ่า เนี่ยยางหลังดอกยังเหลือๆอยู่ ท่อนะครับ ท่อเดิมๆของเขาเลยนะครับไม่ผ่าไม่บุบไม่อะไรเลยเสียงนี่นิ่มมากแทบจะไม่ได้ยินเสียงท่อเลยครับเสียงมันเงียบจริงๆนี่นะโช้คหลังก็เป็นของ ซี บี อาร์ นะครับ ที่เห็นอยู่เป็นคราบสนิมแดงๆนี่คือสีเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีโครง นะครับสีฝาเครื่องซ้ายขวาแม้กระทั่งสีสวิงอาร์มแกมมานี่คือสีเดิมแล้วก็สีล้อของ ซี บี อาร์ นี่คือสีเดิมนะครับมันจะมีพวกตำหนิสีกระเทาะรอยขีดข่วนอยู่แต่โดยรวมถือว่าสวยงาม ใช้ได้เลย อ่า และที่สำคัญนะครับคันนี้เครื่องยนต์ อ่าต้องบอกว่าเครื่องยนต์ท่อนล่างนะครับท่อนล่างก็คือยกของ N-Pro มาเลยนะครับอ่าท่อนล่างนี่ก็คือผ่าแล้วก็ยัดไส้ในของ N-Pro มาเลยไม่ว่าจะเป็นชุดเกียร์ชุดคลัตช์ข้อวงข้อเหวี่ยงนะครับก็คือเป็นของ N-Pro นะครับท่อนล่าง และที่สำคัญ นะครับ ยกท่อนล่างมาแล้วก็มีชุดไฟนะครับพวกล้อแม่เหล็กมัดไฟชุดสายไฟกล่องไฟนะครับเป็นของ N-Pro นะครับของ เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี นะครับเป็นกล่องใช้ใบเดียวนะครับอ่าใบเดียวคือมีทั้งระบบไฟระบบวาล์ว วาล์วนี่คือเปิดแบบ smooth มากนะครับตอนไปขี่รู้สึกได้เลยนะว่ามัน smooth มากเหมือนเราขับพวก N-Pro เลยนะระบบวาล์วนี่มันปิดเปิด ฉับไวนะครับแล้วมันตรงตรงตรง mark สุดๆอ่าตัวนี้ก็ หลายตังค์แล้วโดยเฉพาะกล่อง เอ็น โปร มือสองนี่ก็เกือบ สามพัน แล้วนะกล่องอะไรโคตรแพงเลย นะ อ่ะคันนี้กุญแจดอกเดียวนะครับนี่ ขันได้สามจุดเหมือนกันนะครับ ถังพักน้ำถังสองทีอะไรอยู่ครบเลย นี่นะนะทะเบียนเพชรบูรณ์ โซ่เตอร์ยังเหลืออีกเยอะครับใช้ได้อีกนานบางโซ่อะไรก็ครบ นะครับมีตัว เขาเรียกอะไร ตัวห้อยของด้านท้ายอันนี้ก็สวยงามเนี่ยสีโครงเดิมนะฮะก็ไม่มีผุอาจจะมีแดงๆนิดๆนี่นะ อ่าขมุงขบูอะไรใส่หม้อกรองครบก็ตำหนิฝั่งนี้นะครับไม่แน่ใจว่าไปเบียดอะไรน่าจะเข็นเบียด นะครับก็เลยมีตำหนิตรงนี้นิดนึง ด้านล่างด้านล่างอะไรนี้อยู่ครบเลย อ่า นี่นะอ่ะสี่วาสายมงสายไม้ครบ หน้าไม้นะครับใช้ได้ปกตินะครับความเร็ววัดรอบวัดอุณหภูมินะเกณฑ์น้ำมันนะไฟเตือนพวกนี้อะไรก็ใช้ได้หมดเลย คือหน้าไม้นี่ใช้ได้หมดทุกจุดนะครับ ระบบไฟนะไฟบงไฟเบรกนี่ติดครบหมดเลย อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เปิดไฟนะครับไฟสูง ไฟเลี้ยว นี่นะครับ เงียบกริบเลย นะครับ ถ้าได้เสื้อสูบของ เอ็น โปร มามันก็จะสุดอีกนะก็คือมันจะยกทั้งระบบมาเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเอาเสื้อสูบ เอ็น โปร มาใส่เราก็ต้องเปลี่ยนท่อนะครับท่อมันใส่ด้วยกันไม่ได้แต่ไม่เป็นไรอันนี้ใส่เสื้อของตากลมมันไม่เป็นไรนะใส่ท่อเดิมแค่ท่อนล่างระบบไฟ ระบบวาล์วมอเตอร์วงมอเตอร์วาล์วนี่ของ เอ็น โปร หมดเลยนะก็คือมัน smooth มากนะครับตอนผมไปขี่นะครับคือแบบอู้มันขี่นิ่มมากแล้วรถวิ่งดีมากนะครับขนาดว่าเป็นท่อเดิมไม่ผ่านะครับ นี่นะ ท่อเดิมๆไม่บุบไม่ผ่าคือเสียงมันเงียบมาก เนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย นะครับเสียงเครื่องก็เงียบเสียงท่อก็เงียบ นี่นะไฟหน้า แอล อี ดี นะครับติดหมดครับต่ำสูง ไฟลงไฟเลี้ยวไฟเบรก นะครับปิดขึ้นตามมือเลยนะครับขี่สนุกนะครับขี่สนุก อ่า นี่นะ ระบบเบรกระบบล้อช่วงช่วงหน้าชุดจงชุดสี นะครับท่อนล่าง Sp ชุดไฟ Sp คุ้มนะครับคุ้มคันนี้ วันลงวันรอบขึ้นหมดนะครับ ปั๊มวงปั๊มเบรก ชุดบนชุดล่าง มาฟังราคานะครับ NSR ตากลมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เอกสารครบโอนภาษี หกห้า นะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมานะเบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สองห้า ห้าเก้าแปดเก้า นะครับไลน์ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในตัวเมืองลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้ ท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่ ผมบอกเลยนะครับ ว่าคุ้มมากๆ ที่แบบอยากได้ล้อโตรถระบบเบรกชุดนงชุดหน้านี่สุดมากๆ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะ ฝากไปด้วยนะ NSR ตากลมก็รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ